Hello students, how are you today? Today, welcome back to Weather Forecast. สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันอีกครั้ง Today we are going to play a game. วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมกัน เกม Weather Forecast Game นั่นเอง Are you ready?
Are you ready?
Here we go.
Go.
ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะมาเริ่มเล่นเกมกัน เดี๋ยวเราทบทวนความรู้จากคาบที่แล้วกันก่อนเนาะ นั่นก็คือประโยคที่เราใช้ในการบอกถึงสภาพอากาศนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น it was sunny แบบนี้เป็นอดีต it is sunny ปัจจุบันและ it will be sunny ก็จะเป็นอนาคตเนาะ ซึ่งเราสามารถนำคำศัพท์มาเติมได้ปกติเลย it was cloudy, rainy, misty, stormy, snowy ได้หมดเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นการนำคำขยายบอกเวลามาใส่เนาะ ก็จะอย่างที่เห็น yesterday, today, tomorrow หรือจะเป็นส่วนขยายเนาะ ก็จะมี preposition on แล้วก็ตามด้วยวันเวลาหรืออะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์เนาะ sunny, cloudy, windy, rainy, stormy, snowy นอกจากนั้นก็ยังมี foggy, misty, dusty มี hot มี cool มี cold แล้วก็จะเป็น tornado, sleet falling แล้วก็ heavy ก็มาขยายได้ heavy snow, heavy rain, heavy storm หรือจะเป็นเอา strong มาขยาย ก็จะเป็น strong wind เป็นต้นเนาะ โอเค และนี่ก็จะเป็นกิจกรรมล่าสุดที่เราได้ทำไปเนาะ ก็คือการพยากรณ์อากาศตามตาราง มีทั้งหมด 7 วัน ไล่ตั้งแต่ Sunday จนถึง Saturday เลย เราก็สามารถให้ข้อมูลเป็นประโยคได้โดยที่เรานำข้อมูลในตารางเนาะ มันก็จะมีข้อมูล 2 ชุดก็คือวันและก็สภาพอากาศมาแต่งเป็นประโยคได้ อันที่ 1 Sunday มีรูปดวงอาทิตย์ก็เป็น it will be sunny on Sunday รูปที่ 2 Monday มีรูปประหลอดแดงเนาะ ก็จะเป็น it will be hot on Monday รูปที่ 3 Tuesday เป็นรูปประหลอดเย็น It will be cool on Tuesday มีอากาศเย็นในวันอังคาร ต่อไป Wednesday it will be cold on Wednesday. It will be stormy on Thursday. It will be windy on Friday แล้วก็ it will be snowy on Saturday.
โอเคสำหรับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน คุณครูจะให้เราเล่นทั้งหมด 2 เกม เกมที่ 1 มีชื่อเกมว่า which one wrong ภาพไหนผิดนั่นเอง โอเค ให้หาภาพที่ผิด เรามาดูกติกากันก่อน ให้นักเรียนฟังหรืออ่านประโยค คุณครูจะมีประโยคให้ และหาภาพประกอบที่ไม่ถูกต้อง ก็คือภาพที่ผิดนั่นเอง 2 เขียนเลขภาพเป็นคำตอบใส่กระดาษของตนเอง เช่น ถ้าข้อ 1 ประโยคเขาให้มาแล้วมีภาพที่ผิดก็คือภาพที่ 1 4 และก็ 7 เราก็เขียนใส่กระดาษของเรา ค้างเอาไว้เลยและรอเฉลย โอเค ถ้าเฉลยถูกหนูก็ติ๊กถูก โอเค โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันก่อนเนาะ คุณครูมีประโยคให้ทั้งหมด 4 ประโยค และมีรูปภาพด้านบน ตอนนี้มีภาพทั้งหมด 4 ภาพ เราก็ต้องเลือกว่ารูปไหนผิดเนาะ อันนี้ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าแค่ 4 ภาพเนาะ ภาพที่ 1 Tuesday เนี่ย stormy ถูกไหม ภาพที่ 2 เนี่ย Thursday เนี่ยอากาศ hot Saturday เนี่ย cloudy แล้วก็ Sunday เนี่ย cold เพราะงั้นเรามาดูกัน ประโยคแรก It will be sunny on Sunday เราได้ประโยคมาตามนี้ sunny on Sunday เราก็สามารถไปสแกนหาได้เลย sunny ก็ต้องเป็นมีแดดถูกไหมข้อนี้ก็น่าจะผิด ต่อมา It will be hot on Thursday ข้อนี้ถูกใช่ไหม It will be stormy on Tuesday stormy on Tuesday เราไปดู Tuesday stormy ข้อนี้ถูก It will be cloudy on Saturday ถูกไหม เพราะงั้นข้อนี้เราตอบแค่เลข 4 เท่านั้น โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ข้อต่อไปเอาจริงโอเค Are you ready? Here we go. โอ้โห ให้พระอาทิตย์มารวดเลย โอเค It's sunny เรามาดูกัน ให้เวลา 3 2 1 go โอเค ใครที่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คคำตอบไปพร้อมกัน ใครที่ยังไม่เสร็จหนูหยุดวิดีโอก่อนเนาะ แล้วก็หนูก็ทำก่อนเนาะ แค่เขียนตัวเลขเองว่าข้อไหนผิด โอเค เรามาไล่ดูจากประโยคที่ 1 It will be snowy on Sunday เราเจอแล้วหนึ่งอันที่ผิด ถูกไหม เพราะว่าเรารู้แล้วว่ารูปภาพเนี่ยเป็น sunny หมดทุกวัน ต่อมา It will be cool on Monday on Monday Monday ก็ผิดแน่นอน เขาให้ cool มา It will be sunny on Tuesday to Friday sunny นี่แหละ sunny อันนี้ถูกแน่นอน Tuesday วันอังคารถึง Friday คือวันศุกร์ใช่ไหมเพราะงั้นอังคาร พุธ พฤหัส และก็ศุกร์เนี่ยถูกต้องและสุดท้าย It will be rainy on Saturday จะมีฝนตกในวันเสาร์ข้อนี้ก็ผิด โอเค เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 number one the answer 1 6 and 7 เป็นคำตอบนี้นั่นเอง Number two ข้อที่ 2 ให้เวลา 3 2 1 go โอเค ทีนี้เรามาดูกัน ใครที่ยังไม่เสร็จเรา pause วิดีโอไว้ก่อนเนาะ ใครที่เสร็จแล้วเรามาเฉลยพร้อมกัน It will be windy on Monday to Wednesday. จะมีลมแรงวันจันทร์ถึงวันพุธ It will be cloudy on Thursday. จะมีเมฆในวันพฤหัส It will be snowy on Friday. มีหิมะในวันศุกร์ It will be rainy on Saturday to Sunday. จะมีฝนตกใช่ไหม on Saturday วันเสาร์ถึงวัน Sunday วันอาทิตย์นั่นเอง นี่เลย ข้อที่ 1 Monday to Wednesday ถูกไหม ก็ต้องเป็น Monday windy Tuesday windy และ Wednesday windy ผิดเห็นไหมเราได้ 1 ข้อแล้วที่ผิดก็คือเลข 3 It will be cloudy on Thursday Thursday cloudy ถูกต้องไหม snowy on Friday ก็ถูกต้อง ทีนี้ก็จะเหลือแค่ Saturday กับ Sunday แล้วเขาบอกว่า rainy ถูกไหมก็ต้องเป็นฝนตกSaturday ถูกแล้ว แต่ว่า Sunday เนี่ยผิดใช่ไหมSunday ผิด โอเค เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น number 3 and number 7 Number 3 cloudy ล้วนๆ It will be cloudy นี่เลยข้อนี้เลย on Monday to Thursday ให้เวลาทำ 3 2 1 go โอเค คุณครูเชื่อว่ามีคนที่เสร็จเร็วมากๆ เนาะ ใครที่ยังไม่เสร็จเราดูดีๆ ไม่ยากข้อนี้ ประโยคแรกเขาให้ It will be cloudy on Monday to Thursday เพราะงั้น Monday Tuesday Wednesday และก็ Thursday ถูกที่เหลือผิดแน่นอนโอเค เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 5 6 และ 7 นั่นเองง่ายมาก ข้อนี้ง่ายมาก ข้ออื่นดูซิเขาพูดว่าอะไรบ้าง snowy อ่ะผิดใช่ไหม stormy ในรูปผิด และ sunny ในรูปก็ผิดต่อไป number 4 ข้อนี้ก็น่าจะไม่ยากเหมือนกันเนาะโอเค ข้อนี้มี sunny เยอะมากเนาะ แต่ว่าในข้อความไม่มี sunny เลยถูกไหมแสดงว่ามี something wrong แล้วแหละ แล้วก็ข้อ 1 กับข้อ 2 เป็น stormy Are you ready? Let's go. Tick tock tick tock โอเค น่าจะมีคนเสร็จแล้วเนาะใครยังไม่เสร็จเราลองดูดีๆ อีกสักนาทีหรือ 2 นาทีเนาะ แล้วเราจะรู้คำตอบทันที โอเค อ่ะสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วและมั่นใจในคำตอบตัวเอง เรามาเฉลยกัน โอเค อ่ะดูจากรูปภาพเนาะ เป็น stormy วันจันทร์กับวันอังคารนะเรามาดูวันจันทร์กับวันอังคารที่ตรงนี้ เขาให้ hot มา แสดงว่า 2 ข้อนี้ ผิด รูปผิด รูปผิด ต่อมา Wednesday ถึง Sunday ต้องเป็น sunny ถูกไหม แต่ไม่มี sunny เลยไหมไม่มี sunny เลย แสดงว่าทั้งหมดนี้ผิด เราก็ตอบเลย 1 2 3 4 5 6 and 7 ในรูปภาพเขาให้มาผิดหมดเลย ไม่ตรงกันเลย โอเค Number 5 ข้อนี้ง่ายที่สุด 3 2 1 let's go. ข้อนี้ง่ายที่สุดเนาะ เรามาดูกัน ใครยังไม่เสร็จเราลองนั่งดูดีๆ โอเค It's very easy. โอเค เฉลย It will be snowy on Monday to Wednesday. Monday to Wednesday จะเป็น snowy Monday, Tuesday, Wednesday snowy ถูก ต่อมา It will be cold on Thursday to Sunday จะหนาวถูกไหม Thursday พฤหัสจนถึง Sunday วันอาทิตย์เลยอ่ะ Thursday, Friday, Saturday and Sunday แสดงว่าข้อนี้ถูกทุกอันเนาะไม่มีข้อผิดเลย โอเค มีใครถูกทุกข้อบ้างเนี่ย โอเค เดี๋ยวคุณครูจะไปดูในรูปภาพที่เราส่งกันมาเนาะว่าใครทำถูกทุกข้อเลย โอเค ต่อมาเกมที่ 2 I am a great reporter. I am a great reporter. ฉันเป็นสุดยอดนักข่าว เรามาดูกติกากัน ข้อที่ 1 ให้นักเรียนดูตัวเลขที่กำหนดให้จะมีตัวเลขกำหนดให้ และดูคำศัพท์ในตัวเลขนั้นๆแสดงว่ามีตัวเลขและมีคำศัพท์ถูกไหม เขียนรายงานสภาพอากาศใส่กระดาษก็คือเขียนประมาณนี้ It will be windy อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราลองมาดูตัวอย่างกัน เช่นกำหนดเลข number 6 and number 30 เลข 6 และเลข 30 นั่นเอง และต้องเขียนรายงานข่าวว่าเรามาดู number 6 ก็จะเป็น this picture windy number 6 คือ windy number 30 ก็คือ Sunday เขียนรายงานข่าวว่า it will be windy on Sunday แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อตัวอย่างกันก่อนคุณครูจะมีให้ประมาณนี้ โอเค เรามากวาดสายตาดูกันก่อนเนาะตัวเลขของวันมันจะอยู่ประมาณ 11 จนถึง 17 11 to 17 สภาพอากาศจะเป็นเลข number 1 to number 9 โอเค แล้วก็มีโครงสร้างประโยคให้เราอยู่แล้ว เราก็สามารถลอกโจทย์ไว้รอได้เลย และเรารอตัวเลขที่เขาจะกำหนดมา โอเค Are you ready? ข้อ example เนาะข้อนี้ข้อตัวอย่าง number 9 and number 17 กวาดสายตาดูเราเจอแล้ว number 17 โอเคนำมาเขียนสรุปเลย โอเค It will be windy on Sunday. It will be windy on Sunday ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการเล่นของเราเนาะในเกมนี้ เราจะเข้าสู่ข้อจริงกันแล้ว Are you ready? Let's go. Number 6 and number 11. โอเค คุณครูเชื่อว่ามีคนทำเสร็จแล้ว ใครยังไม่เสร็จเราลองนำมาเติมดูเนาะ ไม่ยาก เกมนี้ไม่ยาก เกมนี้ง่ายมาก โอเค Number 6 ก็คือ hot and number 11 ก็คือ Monday เพราะงั้นข้อนี้เราจะได้รายงานข่าวว่า it will be hot on Monday. โอเค Number 2 are you ready? Let's go. Number 3 and number 15 โอเค ใครที่ทำเสร็จแล้วเรามาเฉลยพร้อมกัน ใครยังไม่เสร็จเรา pause วิดีโอไว้ก่อนเนาะ Number 3 เป็น rainy and number 15 Friday เพราะงั้นเราได้รายงานข่าวของเราก็คือ it will be rainy on Friday นั่นเองใครถูกติ๊กถูกเลย ข้อต่อไป Let's go. Number 8 and number 12 โอเค สำหรับคนที่ได้คำตอบแล้ว เรามาเฉลยไปพร้อมกัน number 8 and number 12 number 8 ก็คือ cold ก็คือหนาวนั่นเองปลอดหนาวของเรา และ number 12 ก็คือ Tuesday วันอังคารเพราะฉะนั้นรายงานข่าวของเราก็จะได้คำว่า it will be cold on Tuesday จะมีอากาศหนาวในวันอังคารนั่นเอง โอเค ต่อมา Are you ready? Let's go. Number 1 and number 17 อีกแล้ว โอเค ใครที่เสร็จแล้วเรามาเฉลยกัน Number 1 ก็คือ sunny and number 17 คือ Sunday โอเค เพราะงั้นเราจะได้รายงานข่าวของเราก็คือ it will be sunny on Sunday ทีนี้ teacher จะเปลี่ยนนิดนึงให้มันยากขึ้น teacher จะเปลี่ยนตัวเลขI will change the number และก็สลับตำแหน่งด้วย I will swap the pictures คุณครูจะเปลี่ยนสลับตำแหน่งรูปภาพด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องกวาดสายตาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะว่าตัวเลขไหนอยู่ตรงแถบไหนบ้างเรามาดูตัวเลขกัน ด้านบนตัวเลขของวัน Monday ก็จะเป็นเลข 100 Tuesday จะเป็น 79 Wednesday จะเป็น 99 Thursday ก็จะเป็น 20 Friday ก็จะเป็น 66 Saturday ก็จะเป็น 77 และ Sunday ก็จะเป็น 44 Are you ready? Here we go. ได้ number 9 and number 99 Number 9 stormy and number 99 โอเค Wednesday เพราะฉะนั้นเราได้รายงานข่าวของเราก็คือ It will be stormy on Wednesday โอเค โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเกมที่เราเล่นเนี่ย เราได้ความรู้อะไรไปบ้าง และเราได้เทคนิคอะไรในการเล่นเกมเกมนี้กัน โอเค เราได้กวาดสายตาอ่านข้อมูลให้ทั่วๆ เพื่อให้เห็นข้อมูลคร่าวๆทั้งหมด ก็คือทั้งตาราง หรือว่าจะเป็นประโยคที่ครูกำหนดให้ใช่ไหม ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้ว่าตรงไหนเนี่ยมีความผิดปกติ หรือว่าข้อมูลในแต่ละส่วนมันมีอะไรบ้างนั่นเอง ซึ่งเมื่อเรารู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยจากการมองคร่าวๆ เราสามารถนำมาใช้ตอบคำถามได้ในทันทีเลยเนาะ การอ่านรูปแบบนี้เราเรียกการอ่านแบบนี้ว่า skim หรือว่า skimming นั่นเอง ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือการที่เราเนี่ย เพ่งเพื่อมองหาอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นเราต้องการจะทราบวันพฤหัสบดี เราก็หาเฉพาะวันพฤหัสบดี เราต้องการจะหาแค่ sunny เราก็มองหาแค่ sunny เราไม่ต้องไปมองหาอย่างอื่นเนาะ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถหาเจอสิ่งที่เราต้องการ เพื่อมาเป็นคำตอบได้อย่างรวดเร็ว เราเรียกวิธีการสแกนหรือมองหาแบบนี้ว่าการอ่านแบบสแกนหรือ scanning นั่นเอง เทคนิคทั้งสองอย่างนี้ช่วยให้เราสามารถเข้าใจ หรือว่าหาข้อสรุปของสิ่งที่อ่านได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้เรายังสามารถนำวิธีการทั้งสองแบบนี้ไปใช้เรียนหรือว่าไปใช้ทำงาน หรือว่าไปใช้ทำข้อสอบได้อีกด้วย Okay, that's all for today. See you again next time. Goodbye.